มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับผมประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืน แปดสามสามแปด มาครับ ผมก็เสียดายมากครับที่ไม่เน้นไม่เน้น แปดสามสามแปด เนาะนะถ้าเน้น แปดสามสามแปด เขาจะน่าจะได้ ห้าเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยว ฟังวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เปิดที่ บวกครับ หกสามสี่ห้าหนึ่ง ครับ ตอนที่ผมคิดเนี่ยผมรอมาประมาณ สี่สิบ นาทีอะตอนนี้เขาลงลบนะครับ ลบประมาณ หกสิบ จุดนะครับ ถ้าดีขึ้นบวกเหมือนเดิมเบาๆครับนะครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เด่นสุดที่จับได้มีอยู่สองความน่าจะเป็นครับ ความน่าจะเป็นแรกคือ ท้ายสาม ท้ายศูนย์ ท้ายศูนย์ ท้ายสามนะครับ ท้ายสาม ท้ายศูนย์ ท้ายศูนย์ ท้ายสาม และอีกอันนึงคือท้ายเจ็ด ท้ายหก ท้ายหก ท้ายเจ็ดครับ เผอิญท้ายสาม ท้ายศูนย์ไม่ชอบครับ ชอบท้ายหก ท้ายเจ็ดมากกว่าครับ ก็เลยจับได้ สองสาม คู่ประมาณนี้นะครับ คู่แรกครับ สามเจ็ดสี่หก สี่หกสามเจ็ด ครับ จับที่ลบนะครับ สามเจ็ดสี่หก สี่เจ็ดสามหก ถ้าถามว่าทำไมถึงเอาเจ็ดมากกว่าเอาสาม เอาศูนย์ เพราะว่าสังเกตดูดีครับ หุ้นบาย ตั้งแต่นี้คืออีบาย มีแต่เจ็ดนะครับ มีแต่เจ็ด นะ มีแต่เจ็ด แล้วก็ มายันลาวพัฒนาอะไรเจ็ดอ่ะ <laughs> ก็เลย มักเจ็ดมากกว่ามักสามครับ แต่ผมก็ไม่ทิ้งสามครับ ถ้าสังเกตดีผมก็เอาสามไปมัดกับ เจ็ดกับหกเนี่ยนะครับ แล้วก็หกเจ็ด เก้าเจ็ด ใครอยากได้คู่หกเจ็ด เก้าเจ็ด ไปเทียบตามตารางดูนะครับ ร้อยมัดสามครับ ร้อยมัดสาม สามตัวนะครับ สาม สาม เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม สี่ หก สาม สาม หก สาม หก หก ครับ เมื่อคืนกัน สาม แปด แปด สาม ไปมา เอ้ย แล้วก็ดันมานะครับ วันนี้กันครับ สี่ เก้า เก้า สี่ ครับ สี่ เก้า เก้า สี่ เพราะถ้ามองเบื้องต้นมันเป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มี หนึ่ง สาม ห้า ขา เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับ ขา เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ถ้ากรณีเก้ามาผมชอบ สี่เก้า นะครับ แต่ค่ำคืนนี้เด่นสุดวิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด ครับ ก็ เดี๋ยวลุ้นกันครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ต้องรีบตื่นมาดูบอลตีสองครับ